ยิ่งใกล้ช่วงที่จะถึงวันเลือกตั้งมากเท่าไหร่นะคะ
ครับ
กระแสต่างๆก็ออกมามากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะพรรคไหนจะไปจับมือกับพรรคไหนใครจะเข้าร่วมกับใครอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งทางเรื่องนี้เองนะคะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวการจับมือร่วมกับพรรคภูมิใจไทยนะคะ โดยยืนยันนะคะว่าขณะนี้นั้นได้มุ่งหน้าเดินหน้าหาเสียงเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ปฏิเสธว่าไม่เคยส่งสัญญาณนะครับว่าจะร่วมกับพรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลโดยยืนยันว่าต้องรอการตัดสินใจจากประชาชนครับ
หน้าขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนนะครับเราก็อยากได้เกิน250ครับ
ข่าวที่ออกมาแบบนี้จะทำให้ประชาชนรู้สึกว่าถูกเหมือนดูถูกเสียงคะแนนเสียงของเขาเปล่าคะว่าพรรคการเมืองไปจับมือกันที่ยังไม่ได้เลือกตั้งเลย
ไม่ครับ ไม่ยังไม่ได้มีการจับมืออะไรครับทั้งหมดที่ผมบอกว่ามาจากการที่พรรคเพื่อไทยเป็นคนประกาศไม่ได้เกี่ยวกับประชาธิปัตย์ครับ พรรคเพื่อไทยเป็นคนประกาศเองทำให้ประชาชนเองก็ต้องคำนวณด้วยครับเท่านั้นเองครับแต่ว่าในส่วนประชาธิปัตย์เราก็เดินหน้าหาเสียงนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรเป็นพิเศษกับพรรคการเมืองใดทั้งสิ้นครับ
ด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้สมัครสสเพื่อไทยนะครับไม่ยืนยันผลโพลของพรรคนะครับที่ออกมาระบุว่าอาจจะได้สสเกิน300เสียงเลยทีเดียวพร้อมกับระบุว่ายังเร็วเกินไปนะครับที่จะประเมินเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลครับ
ก็ตรงนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับประชาชนนะคะว่าตามมารยาทแล้วนะคะก็พรรคไหนที่ได้เสียงข้างมากก็จะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะก็คงต้องรอผลหลังจากวันที่3กรกฎาคมค่ะ
ทางด้านของนายชุมพลศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะคะก็ได้มีการเปิดเวทีปราศัยที่จังหวัดชัยภูมิโดยยืนยันค่ะว่าต้องให้พรรคอันดับหนึ่งนั้นจัดตั้งรัฐบาลแต่พรรคนั้นก็ต้องรับนโยบายของพรรคชาติไทยพัฒนาได้นะคะและที่สำคัญคือต้องได้ดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะทางด้านของพลตรีสนั่นขจรประสาทประธานที่ปรึกษาพรรคชาติไทยพัฒนาก็ปฏิเสธที่จะตอบนะคะว่ามีข้อตกลงเพื่อสนับสนุนนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่แต่ก็บอกว่าถนนสู่ความปรองดองที่ประกาศไปเมื่อวันก่อนซึ่งมีข้อแม้ให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรกลับมาติดคุกก่อนที่จะใช้กระบวนการทางกฎหมายช่วยเหลือก็เชื่อว่าทุกพรรคและผู้อาวุโสของบ้านเมืองนั้นจะยอมรับได้ค่ะ
กลับมาบ้านเราก็ดีกว่า
คุณผู้ชมครับวันนี้ไฮไลท์ทางการเมืองจะพุ่งเป้าไปที่4แยกราชประสงค์นะครับเวทีการปราศัยของพรรคประชาธิปัตย์จะใช้สำหรับการชี้แจงกรณี 91 ศพเป็นการเฉพาะเลยนะครับพรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องไปยังทุกฝ่ายแบบนี้นะครับว่าขอโอกาสนะครับให้ได้ชี้แจงเหตุความไม่สงบที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับบนเวทีราชประสงค์หลังจากทางพรรคนั้นถูกกล่าวหามาโดยตลอดนะครับและยืนยันครับว่าการปราศัยนั้นจะเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ครับ
ก็ต้องบอกนะคะว่าการปราศัยในวันนี้นั้นมีรูปแบบที่แตกต่างจากการหาเสียงปกติค่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าพรรคเพื่อไทย จะมาบอก
ครับ
โดยจะนำเสนอข้อมูลใหม่ให้ประชาชนประกอบการตัดสินเพื่อตัดสินอนาคตบ้านเมืองนะคะไม่มีเจตนาเพิ่มความขัดแย้ง
ประชาธิปัตย์ว่าไม่ให้พูดเรื่องเหล่านี้ได้อย่างไร นะครับในเมื่อแกนนำ เสื้อแดง พูดทุกวี่ทุกวันมาตลอดเป็นปี และแกนนำเสื้อแดงก็อยู่ในบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยอันดับต้นๆทั้งนั้น
ดังนั้นจึงมีแต่ผู้ขัดขวางการปราศัยต่างหากที่สร้างความขัดแย้งค่ะ
ทำไมพอ คนอื่นเขาเอาความจริงมาพูดเนี่ยจึงจะไม่ยอมให้พูดนะครับแต่กลับใช้เงื่อนไขเรื่องนี้มาในลักษณะของการที่ขัดขวางการเลือกตั้งของผมมาตลอดครับ
และสำหรับเวทีในวันนี้นะคะก็จะเริ่มเวลา 18 นาฬิกาภายใต้หัวข้อ ดับไฟประเทศค่ะมีผู้ปราศัยหลัก 4 คนนะคะก็คือนายสุเทพเทือกสุบรรณนายกอบศักดิ์สภาวสุนายชวนหลีกภัยและปิดท้ายด้วยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะที่เตรียมเผยข้อมูลใหม่บนเวทีนี้นะคะ
เรื่องคุณจำลองพาคน
ทางด้านแกนนำพรรคเพื่อไทยค่ะก็เตือนการเปิดข้อมูลใหม่บนเวทีหาเสียงนะคะว่าอาจถูกดำเนินคดีฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะในฐานะรัฐบาลต้องดำเนินการตามกฎหมายไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ
แล้วครั้งนี้เนี่ย ถ้าหากว่า จะเอาหลักฐานไปเปิด ถามว่าคุณเป็นรัฐบาล ถ้ามีหลักฐานว่าใครทำผิด ทำไมไม่จับกุมดำเนินคดี ผมจะเตือนเอาไว้ ถ้ามีหลักฐานแล้วไม่ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด เอาไปเปิดเผยเพื่อหวังผลในทางการเมือง พวกคุณจะโดน ดำเนินคดี ฐานละเว้นไกลบัตรหน้าที่โดยไม่ชอบ
ส่วนผู้สมัครพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำนปชนะครับวิเคราะห์เป้าหมายครั้งนี้ว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นหวังจะพลิกชนะเลือกตั้งในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับโดยสร้างความขัดแย้งและยั่วยุความรุนแรงจึงขอให้คนเสื้อแดงนะครับงดไปใกล้บริเวณดังกล่าวเพื่อไม่ให้กลายเป็นเงื่อนไขเนื่องจากมีรายงานว่าบางฝ่ายนั้นอาจจะสร้างสถานการณ์ครับเช่นเดียวกับแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงที่ประกาศให้งดเข้าใกล้สี่แยกราชประสงค์ในวันนี้นะครับเพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายเมื่อวานนี้นะครับจึงไปร่วมทำบุญให้กับผู้เสียชีวิตนะครับและทำพิธีสาปแช่งพรรคประชาธิปัตย์แทนหลังนำเหตุการณ์ความไม่สงบและมีผู้เสียชีวิตมาปราศัยหาเสียง
เตือนคุณอภิสิทธิ์ก็คือ คุณอภิสิทธิ์ไม่ได้มีสถานะ
ขณะที่นายจตุรนต์ฉายแสงแกนนำบ้าน
ของการเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งอย่างเดียว
111นะครับ เรียกร้องให้พรรคประชาธิปัตย์ยกเลิกเวทีดังกล่าวนะครับเพราะจะ
คุณอภิสิทธิ์ยังเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอยู่
ยิ่งเพิ่มความขัดแย้งในสังคม
ยังปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีอยู่
หากไม่ยอมเลิกนะครับคุณจตุรน บอกว่านายอภิสิทธิ์นั้นจะเป็นนายกรัฐมนตรีผู้ที่ทำลายโอกาสการสร้างความปรองดองเสียเองครับ
การไป เป็นนายก แล้วเลือกใช้สถานที่ หาเสียงไปชุมนุม
คุณผู้ชมคะถ้าหากว่าดูเรื่องของการหาเสียงที่ผ่านๆมานะคะก็ต้องบอกว่าหลายๆพรรคด้วยกันนะคะหยิบยกนโยบายประชานิยมนะคะมาเป็นนโยบายในการหาเสียงซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยหลายๆฝ่ายหลายๆคนเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันจะทำจริงหรือมันจะทำได้จริงหรือเปล่า
ครับ ครับ ไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนใช่ไหมครับ
ใช่ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันนะคะว่านโยบายของพรรคนั้นไม่ได้เป็นนโยบายขายฝันค่ะแต่ว่าสามารถทำได้จริงนะคะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับกล่าวถึงผลสำรวจของกรุงเทพโพลนะครับที่สำรวจความคิดเห็นของนักเศรษฐศาสตร์เกี่ยวกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยว่านโยบายส่วนใหญ่นั้นไม่สามารถทำได้จริงเรื่องนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ต้องออกมายืนยันนะครับว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยส่วนใหญ่เป็นการลดภาระของประชาชนนะครับโดยจะไม่เสียวินัยการเงินการคลังของประเทศนะครับอีกทั้งจะมีวิธีกระตุ้นเศรษฐกิจและการหาเงินทั้งระดับครัวเรือนและก็ระดับประเทศนะครับซึ่งมั่นใจว่าทำได้ครับโดยมีการกลั่นกรองจากทีมเศรษฐกิจของพรรคมาอย่างดีแล้วครับ
ในลักษณะของการที่ให้เกิดการเสียวินัยการเงินการคลังค่ะและส่วนนโยบายต่างๆนั้นเราเป็นการที่ เรียกว่าลดค่าใช้จ่ายระดับหนึ่งแต่เราจะมีวิธีการในการที่จะทำอย่างไรให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในภาคครัวเรือนและก็ในส่วนของระดับประเทศเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนแล้วก็กลับมาเข้ามาในเรื่องของการกลับมาใช้หนี้ต่อไปค่ะ
ทางด้านนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยแถลงยืนยันนโยบายนักเรียนต้องมีคอมพิวเตอร์ใช้กองทุนตั้งตัวได้ลดภาษีรถยนต์คันแรกได้รับการตอบรับจากกลุ่มเยาวชนดีมากค่ะและสำหรับการโจมตีนโยบายการแจกแท็บเล็ต PC แก่นักเรียนของพรรคประชาธิปัตย์ว่าจะต้องใช้งบประมาณกว่า 200,000 กว่าล้านบาทนั้นยืนยันว่าเป็นการนำตัวเลขราคาในท้องตลาดมาคำนวณนะคะแต่เครื่องที่พรรคเตรียมให้นักเรียนนั้นสามารถว่าจ้างให้จีนผลิตได้ในราคาเครื่องละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะคิดเป็นวงเงินประมาณ 80,000 ล้านบาทค่ะ